กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Live National by Yamaha เราเดินทางมาถึงการจัดลำดับรุ่นที่ 14 ในการเปิดตัวรถใหม่ของค่าย Yamaha ปี 2024 แล้วนะคะ อย่ารอช้าไปกันเลยค่ะ รุ่นที่ 14 เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2024 นั่นคือรุ่น Yamaha FINN Special Edition ถ้านิยามความเป็นตัวคุณ คือความไม่ธรรมดา ได้ปล่อยเวลาความซ่า อีกด้านในตัวคุณ แค่ฟังนิยามก็ทราบดีกันแล้วนะคะว่าไม่ธรรมดาสำหรับรุ่นนี้ Yamaha FINN Special Edition ที่เพิ่มสไตล์การขับขี่ให้โดดเด่น พรีเมียม เร้าใจด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทำให้คุณปลดปล่อยความเป็นตัวคุณได้อย่างเต็มที่ ผสานกับเครื่องยนต์แรง ทนทาน ขับขี่ง่าย ประหยัดน้ำมัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบ มาพร้อมกับสีสันโดดเด่น สปอร์ตพรีเมียม พร้อมโลโก้ Special Edition บนตัวรถที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่น และสติกเกอร์ลายพิเศษบนล้อแม็กหน้าหลัง สุด limited ยิ่งเพิ่มความพรีเมียมด้วย เบาะหนัง two-tone ดีไซน์พิเศษ ให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียม และแตกต่างอย่างลงตัว เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้ฟินมากยิ่งขึ้น ด้วยโช้คหลัง YSS DTG Plus ที่ได้รับการออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่น คุณผู้ชมสามารถปรับระดับความแข็งสปริง preload ได้ เหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์การขับขี่ในทุกรูปแบบ ทั้งการขับขี่ที่นุ่มนวลหรือรองรับการบรรทุกสัมภาระ พร้อมด้วยการรับประกันโช้คหลังให้กับคุณผู้ชม ในระยะเวลาถึง 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล โดยบริษัท YSS จำกัด ถือว่าพรีเมียมจริงๆ ก็ว่าได้ นอกจาก Yamaha FINN Special Edition ยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์หัวฉีดอัจฉริยะ แรงดี ทนทาน ฟินจัด ประหยัดจริง ไม่จุกจิก และมีสมองกลอัจฉริยะ ECU ควบคุมการสั่งจ่ายน้ำมันทำให้รถรุ่นนี้ให้ความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดดเด่น ทันสมัย ด้วยชุดไฟหน้าสุดโมเดิร์น สว่างจัดชัดเจน ดีไซน์โฉบเฉี่ยว กลมกลืนกับ fairing ส่วนไฟท้ายนั้นสวยหรูหราสะดุดตา ดีไซน์เข้ากับบอดี้ช่วงท้าย สว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมหน้าจอเรือนไมล์แสดงผล ชัดเจนสบายตา สีสันกราฟิกทันสมัย ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ช่องใส่ของด้านหน้าอเนกประสงค์สะดวกสบายในการใช้งาน หยิบง่ายใส่คล่อง ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน พร้อมที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ถึง 9.7 ลิตร เก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ และกุญแจแบบมัลติฟังก์ชัน ควบคุมการใช้งานในจุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นการล็อกคอรถ เปิดสวิตช์หรือเปิดเบาะ ก็สะดวกสบายเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยด้วยระบบเบรก UBS เมื่อใช้งานเบรกเท้า กลไกจะกระจายแรงเบรกไปทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ทำให้คุณผู้ชมสามารถหยุดรถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับรุ่นพิเศษอย่าง Yamaha FINN Special Edition ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2024 นั้น มาพร้อมกับสีสันสุดพิเศษนั่นคือ สีเทาม่วง พร้อมราคาแนะนำสุดพิเศษด้วยเช่นกัน ราคากลางเริ่มต้น 49,900 บาท ยังไม่พอนะคะ Yamaha มาพร้อมกับความมั่นใจอย่างสูงสุด นั่นคือการรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางจุกๆกันไปเลยค่ะ กับ Yamaha FINN Special Edition ส่วนช่วงต่อไปนั้นจะเป็นหน้าที่ของคุณสุรชัย แต่ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ